สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ คลิปนี้จ๋าเปิดไพ่เอาไว้แล้วนะคะ มันเป็นพลังงานของ คนที่เคยมีปัญหากับคุณ คนที่เคยทะเลาะกับคุณจนตัดจบเลิกลากันไปแบบกระทันหัน และเป็นการพังกันในแบบที่ไม่คาดคิดว่าจะกลับมาหากันได้อีก คนคนนี้จะติดต่อคุณมาภายในเดือนสิงหาคม หรือภายใน แปด วันแต่ไม่เกิน แปด สัปดาห์นับจากวันที่คุณผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ เขาจะติดต่อมาหาคุณในวันที่คุณไม่ต้องการเขาแล้ว ในวันที่คุณนิ่ง ในวันที่คุณไม่ติดต่อเขาไปอีก คนที่เคยทะเลาะกับคุณคนนี้ ในการกลับมาครั้งนี้ เขาจะกลับมาคุยกับคุณด้วยเหตุและผล ซึ่งจ๋ามองว่าในวันที่คุณกับเขามีปัญหาการทะเลาะการตัดจบเลิกลากันไป วันนั้นทั้งคุณและเขาต่างคนต่างใช้อารมณ์ฟาดฟันกัน ใช้อารมณ์ในการพูดคุยและเข้าหากัน ดังนั้น ตามช่วงเวลาที่จ๋าบอกไป คนคนนี้จะกลับมาคุยคุณกับคุณด้วยเหตุและผล เพราะเขายังอยากกลับมาวนเวียนอยู่ในชีวิตของคุณอีกครั้ง สองเหรียญขึ้นมามีเครื่องหมาย infinity อยู่ความสัมพันธ์ที่มันพังที่มันจบ ที่คุณคิดว่ามันไม่น่าจะกลับมาเติมเต็มหรือต่อยอดกันได้อีก มันจะสามารถกลับมาได้จริงๆ เพราะ infinity คือการวนเวียนไม่มีที่สิ้นสุด และนี่อาจจะไม่ใช่ครั้งแรกที่คุณกับเขามีปัญหากันจนเลิกลากันไป อาจจะเป็นการวนไปเวียนกลับในรอบหลาย ๆ ครั้งระหว่างคุณกับเขาแล้วก็ได้ และในครั้งนี้เขาจะพยายามทำสิ่งที่มันแตกต่างจากเดิม และจ๋ามองว่าเขาจะพยายามผูกมัดคุณทั้งร่างกายและจิตใจ ในทุกๆวิธีที่เขาสามารถทำได้ การกลับมาในครั้งนี้เขาคิดจะมาผูกมัดยึดติดคุณ ไม่ให้คุณหนีหายไปไหนอีก ไม่ให้คุณไปอยู่กับใคร หรือไม่ให้คุณเลิกลาไปจากเขาอีก เพราะสาเหตุหลักๆ คืออะไรรู้ไหมคะ สาเหตุหลักๆที่ขึ้นมาคือ judgment หนึ่ง หนึ่งดาบ เก้าไม้เท้า เพราะช่วงเวลาที่คุณกับเขามีปัญหากันและเลิกลากันไปครั้งสุดท้าย คนคนนี้ได้ไปเจอปัญหามากมาย ปัญหาที่เขาไม่สามารถแก้ไขได้ นอกจากจะต้องตัดจบ หรือยอมตัดปัญหา หรือต้องยอมเสียเงินเสียทองเพื่อบางสิ่งบางอย่าง แลกกับอิสรภาพของเขาออกมา เขาเสียเงินมากมายกับการ แก้ไขปัญหาในช่วงเวลาที่ผ่านมา บางปัญหาแก้ได้ บางปัญหาแก้ไม่ได้ บางปัญหาเกิดจากตัวเขาสร้าง บางปัญหาเกิดจากคนรอบตัวเขาเป็นคนทำ และทั้งหมดทั้งมวลเขาเชื่อนะคะว่ามันมาจากเวรกรรมที่เขาเคยทำกับคุณ เพราะฉะนั้นจ๋ารู้สึกว่าคนคนนี้เคยทำเวรกรรมกับคุณไว้มาก ไม่ว่าจะการโกหกหลอกลวง สร้างปัญหาทิ้งปัญหาไว้ให้กับคุณ หรือแม้กระทั่งการนอกกายนอกใจ จนครั้งสุดท้ายคุณกับเขาอาจจะเลิกกันเพราะทะเลาะกันเรื่องเงิน หรือทะเลาะกันเรื่องบุคคลที่สามก็ได้ ดังนั้นในช่วงเวลาที่เลิกกันตัดจบกันครั้งสุดท้ายนี้เขาไปเจอสิ่งที่เรียกว่าเวรกรรม judgment ขึ้นมาคนคนนี้ได้ชดใช้เวรกรรมต่างๆและได้เห็นความสัจธรรมที่แท้จริงของการของการสร้างเวรสร้างกรรมระหว่างกัน ดังนั้นเขาจึงมองว่าสิ่งที่เขาไปเจอปัญหาที่เขาได้พบการเสียเงินทองการเสียเพื่อนการเสียอะไรหลายๆอย่างในครั้งนี้มันเกิดจากเวรกรรมที่เขาเคยทำให้คุณทุกข์กายทุกข์ใจซึ่งมันทำให้เขารู้สึกผิดกับคุณมากดังนั้นเขาถึงจะกลับมาคุยกับคุณด้วยเหตุและผลและจะกลับมาวนเวียนในชีวิตของคุณอีกครั้งแล้วพร้อมที่จะผูกมัดคุณทุกทางไม่ว่าจะเป็นการให้สถานะการขอแต่งงานการขอคุณเป็นแฟนเขาพร้อมที่จะทำทุกอย่างให้คุณอยู่ในความสัมพันธ์นี้นี่คือพลังงานที่ไพ่อยากจะสื่อสารถึงคุณในวันนี้นะคะ ต่อไปเรามาดูธาตุและราศีที่มีโอกาสตรงกับคลิปนี้ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กันนะคะ ชาวธาตุดินราศีพฤษภกันย์มังกร ชาวธาตุลมราศีเมถุนตุลกุม ชาวธาตุไฟราศีเมษสิงห์ธนู คนที่เกิดวันที่ สิบสอง ยี่สิบสอง คนที่เกิดวันที่ สิบสี่ ยี่สิบสี่ คนที่เกิดวันที่ ห้า สิบห้า ยี่สิบห้า ถ้าใครคิดว่านี่คือพลังงานของคุณน้อมรับพลังงานกลับไปนะคะ และรบกวนกดหัวใจกดติดตามเป็นค่าครูให้จ๋าด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ